Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดกัสนะครับ อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับแอดจะมาบอกสูตรยี่กี่ 1 2 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเว็บ TamjaiBet นะครับผม เสียงแอดอาจจะแห้งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แอดลุกขึ้นมาอัดตอนดึกนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับแอดจะมาบอกสูตรวินนะครับ เป็นวินบน 3 รอบนะครับ รวมเบิ้ลด้วยนะฮะ สูตรของแอดก็ง่ายๆนะครับ แอดเคยอัดคลิปนะครับ บอกไปแล้วแต่ว่าวันนี้มีสมาชิกนะครับ ขอสูตรนี้ของแอดเข้ามาอีกนะฮะ โอเคครับ เราจะไม่รอช้านะครับผม ตัวนี้ 7335 โอเค เดี๋ยวแอดจะเริ่มตั้งแต่รอบที่ 68 นะครับ จนไปถึงรอบที่ 78 นะครับผม ตัวนี้รอบที่ 68 นะครับ โอเคครับ เราจะหาค่านะครับของรอบที่ 69 นะครับผมดูซิว่าจะตรงตามที่แอดคำนวณไว้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ สูตรของแอดง่ายๆนะครับผมก็จะเป็น อันนี้เอารอบที่ 68 นะครับ มาคำนวณเป็น 273 นะครับ เราจะเอา 3 ตัวบน มากดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย 99.85 นะครับผม แล้วก็กดเท่ากับนะฮะ ผลที่ได้นะครับก็จะเป็น 0 2 5 7 นะครับผม อย่างอันนี้เลยนะฮะ ตรงตามตัวนี้นะครับ 0 0 2 5 7 แล้วก็นับไปอีกให้ครบ 8 ตัวนะครับ วินไปเลยนะครับ อีก 4 ตัว 0 2 5 7 9 1 3 4 โอเคครับ รอบที่ 69 นะครับ จะเห็นได้ว่า 535 นะฮะ เรามาดูกันว่า 35 เข้านะครับผม รอบนี้ 35 เข้า ต่อไปนะครับผม 535 นะฮะ 535 กดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย 99.85 นะครับ แล้วก็กดเท่ากับเลย เลขที่ได้นะครับก็จะเป็น 134579 นะฮะ โอเคครับ 134579 แล้วก็นับไปให้ครบ 8 ตัวนะครับ 02 รอบที่ 70 นะครับ 74 โอเค 7 กับ 4 มานะครับ นี่นะฮะ 7 กับ 4 โอเคครับผมเดี๋ยวแอดจะไปอย่างช้าๆนะครับเพราะว่ามีสมาชิกบางคนบอกว่าแอดกัดเร็วนะครับผม ไม่ค่อยทันนะฮะโอเคครับผมต่อไปเลย274นะครับ274กดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็คูณด้วย 99.85 นะครับแล้วก็กดเท่ากับ ผลที่ได้นะครับ235789นะ23นี่นะครับ23578901นะครับผมดูซิว่า01มาหรือเปล่านะครับ01มานะครับรอบที่71โอเครอบนี้ผ่านนะครับ โอเคอันนี้ไปแล้ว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 โอเคครับต่อไปนะครับหาผลรอบที่72กันนะครับ นำรอบที่71มาคำนวณนะครับผม710กดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณด้วย 99.85 นะฮะแล้วก็กดเท่ากับนะครับผม ผลที่ได้นะครับเป็น035789นะครับ035789นะครับ โอเค53ตรงไหม รอบที่72ตรงนะครับ953นะโอเคครับไปเรื่อยๆเลยนะฮะ สูตรของแอดนะครับทบ3รอบนะครับผม953เปอร์เซ็นต์คูณ 99.85 แล้วก็กดเท่ากับนะครับ01579นะฮะ01579 234นะครับผม รอบนี้ไม่มานะครับรอบที่73ไม่มานะไม่มี96นะครับผมแล้วก็แอดกัสจะทบอีก1รอบนะครับเป็นรอบที่2โอเคครับรอบที่2นะ นี่นะครับเดี๋ยวแอดวงไม่ให้ เป็น02นะครับรอบที่74รอบนี้ไม่มารอบนี้มาเป็น02นะครับโอเค แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ302กดเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 99.85 นะครับผมแล้วก็กดเท่ากับ013457นะครับ01345789นะ รอบนี้19มานะครับ โอเคตรง619เปอร์เซ็นต์คูณ 99.85 นะครับผม015678นะครับ รอบนี้ผลที่ได้คือ98นะครับผมโอเค98มานะครับ โอเคครับ97รอบนี้97โอเคครับสูตรของแอดสูตรนี้นะครับผมก็สามารถนำไปใช้ได้เกือบจะทุกรอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นบ่ายตอนดึกอะไรก็ เข้าดีนะครับผมแอดการันตีได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักสเต็ปการทบนะครับของตัววินบน3รอบ นะครับ ก็อย่างเช่นรอบที่ 1 ถ้าเกิดว่าสมมติว่ารอบนี้นะ สมมติว่ารอบนี้ถ้าเกิดว่ารอบที่ 1 สมาชิกเล่น 1 บาทปุ๊บ แล้วมันเข้า ก็ตาต่อไปก็เล่น 1 บาทเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าตานี้เล่น 1 บาทแล้วเหมือนเดิมแล้วไม่มา ต่อไปไม้ 2 ให้สมาชิกทบเป็น 3 บาทหรือว่า 5 บาทก็ได้นะครับ แล้วแต่สมาชิกนะครับ ไม่งั้นก็ถ้าเกิดว่าเราเล่น 1 บาทต่อไปมันจะไม่เห็นกำไรนะครับสมาชิก โอเคครับ ยังไงแอดไกด์ก็ขอฝากสูตรนี้นะครับ ไว้ให้สมาชิก เอาไปลองเล่นตามกันดูนะครับ ว่ามันจะเข้าเหมือนที่แอดกัสวางให้ดู หรือว่ามาแนะนำสูตรเนี่ย มันจะเข้าตามที่แอดกัสบอกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็แอดขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ แอดก็สัญญาว่าใน EP ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวแอดจะพยายามหาสูตรนะครับ หลายๆสูตรนะครับ แล้วก็หลายๆไม่ว่าจะเป็นพิกัด ไม่ว่าจะเป็นปัก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นล่าเสียวตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวแอดจะพยายามหาสูตรมาให้สมาชิกได้ติดตามกันบ่อยๆเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับแอดก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ